รายงานผลการปฏิบัติงาน นายชวลิต มาลีรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนไร่ศรีสุข วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนไร่ศรีสุข เป็นองค์กรแห่งธรรมาภิบาล ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 ดำรงชีวิตภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักสิ่งแวดล้อม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ตามวัย และเป็นสมาชิกที่ดีของประชาคมอาเซียน ครูและบุคลากรปฏิบัติงานตามมาตรฐานวิชาชีพตามหลักธรรมาภิบาล ผลงานดีเด่นในรอบการประเมินครั้งที่ผ่านมา ด้านการบริหารจัดการ จากสถานการณ์โควิดทำให้โรงเรียนต้องมีการร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ทั้งการบริหารการจัดการเรียนการสอน การจัดการด้านอาคารสถานที่เพื่อความปลอดภัยสำหรับนักเรียน การได้รับความร่วมมือจากชุมชนในการพัฒนาโรงเรียน จนโรงเรียนได้รับรางวัลจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2564 ปีที่ 3 ติดต่อกัน การบริหารจัดการร่วมกับชุมชน ในการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น ระดับจังหวัด จนได้รับรางวัลทั้งสองรางวัล ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการประชุมการวางแผน เพื่อเตรียมการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ การจัดการอบรม เพื่อฝึกการสอนออนไลน์หลายรูปแบบ ทั้งออนไลน์ On Demand On Site และ On Hand ครูสามารถใช้สื่อในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับวัยและศักยภาพของนักเรียน ทำให้นักเรียนไม่มีปัญหาในการเรียนตามหลักสูตร เห็นได้จากการสรุปการจัดการการสอนแต่ละสัปดาห์ มีการประชุม PLC เพื่อสรุปถอดบทเรียนในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทุกเดือน เพื่อให้ครูพัฒนาการสู่ครูมืออาชีพ การบริหารจัดการงบประมาณการเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนได้รับการนิเทศการติดตามงานด้านการเงินและงบประมาณจากกลุ่มตรวจสอบภายใน ซึ่งเป็นปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ และได้รับการบริจาคจากบุคลากรในโรงเรียน ในการก่อสร้างต่อเติมโดมเวทีและเสาธงของโรงเรียนให้สวยงามยิ่งขึ้น ด้านบริหารงานฝ่ายบุคคล ผู้อำนวยการมีการสนับสนุนให้ฝ่ายบุคลากรได้มีการอบรมทั้งออนไลน์ และการฝึกปฏิบัติ การรายงานและการนำเสนอ เพื่อพัฒนาบุคลากรและนำมาถ่ายทอดให้กับบุคลากรในโรงเรียน ด้านบริหารงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้น่าเรียน น่ารู้ น่าอยู่ และมีความปลอดภัย จนได้รับรางวัล การบริหารจัดการขยะอย่างเป็นระบบ จนได้รับใบประกาศจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในระดับมาตรฐาน การบริการชุมชน อำนวยความสะดวกสถานที่ฉีดวัคซีน ทำให้ตำบลไร่ศรีสุข เป็นผู้ที่มีฉีดวัคซีนสูงที่สุดในอำเภอเสนาคณิคม และเข้ารับการประกวดในระดับจังหวัดต่อไป ระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน มีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ การกำกับติดตาม และการดูแลควบคุมนักเรียน การสนับสนุนจัดหาทุนปัจจัยพื้นฐาน ให้กับจำนวนนักเรียนเป็นจำนวนมากอันดับที่ 12 ของจังหวัด การพัฒนาตนเอง ได้มีการอบรมสัมมนา และนำมาพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสถานศึกษาอยู่ตลอดเวลา งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เป็นอนุกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเกี่ยวกับพัฒนาคุณภาพการศึกษา และคณะกรรมการประเมินผลงานในระดับอำเภอเสนางคณิคม การขับเคลื่อนนโยบาย 3R 8C กิจกรรมรักภาษาอ่านได้เขียนคล่อง การพัฒนาทักษะทางการคิด Open Approach โรงเรียนปลอดขยะ โครงการส่งเสริมคุณธรรม กิจกรรม PLC กิจกรรมผลิตปุ๋ยอินทรีย์ และโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จากการรายงานมาดังกล่าวจะเห็นได้ว่า มีการบริหารงานในโรงเรียน ทั้งให้เป็นคนเก่งและคนดี มีการประสานงานจากหน่วยงานอื่น ฟื้นฟูชุมชน ให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ตามนโยบายโรงเรียนคุณภาพชุมชนต่อไป